ฝันเห็นกินอาหารหมายถึง คำทำนายโดยรวม การฝันว่ากำลังกินอาหาร เป็นหนึ่งในความฝันที่มีความหมายในเชิงบวก ที่มักจะสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ และการได้รับการเติมเต็มทั้งทางร่างกายและจิตใจ ในมุมมองทางจิตวิทยา ความฝันลักษณะนี้อาจหมายถึงความต้องการความสุข ความเอาใจใส่ หรือความอบอุ่นจากคนรอบข้าง หากในฝันคุณรู้สึกอิ่มเอมใจ หรือมีความสุขขณะรับประทานอาหาร นั่นเป็นสัญญาณว่า ช่วงนี้ชีวิตของคุณกำลังจะมีสิ่งดีเข้ามา คุณอาจได้พบโอกาสใหม่ๆ หรือได้รับมิตรภาพที่มีคุณค่า ที่ช่วยเติมเต็มหัวใจให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น แต่หากในฝัน คุณฝืนกินอาหารหรือรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ อาจเป็นการสะท้อนว่า คุณกำลังแบกรับภาระบางอย่างที่มากเกินไป หรือมีเรื่องราวที่คุณไม่อยากยอมรับ โดยรวมแล้ว ความฝันว่ากินอาหารมักบ่งบอกถึงพลังชีวิต ความพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า รวมถึงการได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ครอบครัว หรือความสัมพันธ์ที่สำคัญในชีวิต ทำนายด้านความรัก ในเรื่องความรัก ความฝันว่ากินอาหาร แสดงถึงการได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรัก หรือคนที่กำลังจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณอบอุ่น หากคุณกำลังโสด ช่วงนี้มีโอกาสสูงที่จะได้พบใครสักคน ที่ทำให้ชีวิตสดใส และเต็มไปด้วยความหวัง ซึ่งความสัมพันธ์อาจค่อยๆพัฒนาไปอย่างมั่นคง หากในฝัน คุณนั่งทานอาหารกับคนแปลกหน้า อาจเป็นสัญญาณว่า กำลังจะมีคนใหม่ๆเข้ามา และทำให้หัวใจคุณเต้นแรงอีกครั้ง สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ความฝันนี้บ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งความเข้าใจ และการประคับประคองความรักให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คุณและคนรัก อาจได้ใช้เวลาร่วมกัน พูดคุย เปิดใจ หรือแบ่งปันเรื่องราวสำคัญ ที่ทำให้เข้าใจกันมากกว่าเดิม หากก่อนหน้านี้มีความไม่เข้าใจกัน ความฝันนี้เป็นสัญญาณดี ว่าคุณทั้งสองคน มีโอกาสปรับความรู้สึก และกลับมารักกันได้อย่างลึกซึ้งอีกครั้ง ทำนายด้านการงาน ในแง่ของการงาน ความฝันว่ากินอาหาร มักหมายถึงความมั่นคง และโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทน จากความพยายามที่ผ่านมา หากคุณกำลังรอผลสัมภาษณ์งาน หรือเฝ้ารอโอกาสใหม่ๆ ความฝันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีมาก นี่คือช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน จะมองเห็นศักยภาพของคุณ และอาจมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว ความฝันนี้บ่งบอกถึงรายได้ ที่จะเติบโตเพิ่มขึ้น รวมถึงการได้ลูกค้าใหม่ๆ ที่ให้ความเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ ในขณะเดียวกัน ความฝันนี้ยังเตือนให้คุณจัดสรรเวลา และพลังงานให้สมดุล อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง และให้เวลากับการพักผ่อน เพราะการได้ชาร์จพลังใจ ก็สำคัญไม่แพ้ความสำเร็จทางหน้าที่การงาน ทำนายด้านการเงิน เรื่องการเงิน ความฝันว่ากินอาหาร ถือเป็นสัญญาณมงคลที่สื่อถึงโชคลาภ และความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ คุณอาจได้รับเงินพิเศษ ของขวัญหรือผลประโยชน์ ที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อน หากในฝัน คุณรับประทานอาหารหรูหรา หรืออยู่ในโต๊ะที่จัดอย่างสวยงาม นั่นหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง และฐานะที่กำลังจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคนที่ลงทุน หรือกำลังเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ ความฝันนี้บอกได้ว่า คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตาม แม้โอกาสทางการเงินจะเปิดกว้าง คุณก็ควรใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และจัดการบัญชีให้เป็นระบบ เพื่อให้ผลประโยชน์เหล่านี้ อยู่กับคุณไปได้อีกยาวนาน และสร้างความมั่นคงให้ชีวิตในระยะยาว เลขนำโชค เลข2ตัว 4256 เลข3ตัว 256 842